ฮัลโหล กูได้เนี่ย ฮัลโหล ถ่ายเนาะ โอเค สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมในการรีวิว mod อีกแล้ว อีกแล้วรีวิวรีวิว mod อีกแล้ว เออ ก็เริ่มยัง บอกก่อนบอกก่อนไปว่า mod คือ mod อะไร อ่ะก็บอกก่อนแล้วกันนะว่า mod คือ mod สไปเดอร์แมนเนาะ มันก็คือ mod สไปเดอร์แมนมึงจะจากจาก mod นี่มากอะเออ mod สไปเดอร์แมน เออ ก่อนไปตื่นเต้นอะไร ดูไข่ก่อน ไข่ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีไอ้นี่อุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปดูหัวช่องเรารีวิวหมดแน่นอนยกเว้นว่ามันจะเยอะกว่านี้แหละ เออ เอ่อ ของมันเยอะจังวะ ยกแป๊บนึงแล้วเขาจะเสร็จ อ่า กูไม่ตัดละกัน กูขี้เกียจอะเออ ตัดกันแล้ววะ โอเค กูเตรียมของเสร็จแล้ว กูถ่ายยังเนี่ย กดอัดแล้วนะแป๊บนึง กูเช็คก่อน โอเค กูกดอัดละ โอเค ตัวแรกก็คือ ไม่รู้อ่ะ กูไม่รู้เหมือนกันคือตัวอะไร ไม่เคยดู เอาชี้โอ้พวกมึงดีจริงๆเลยเรื่องการทำลายเครื่องกูเนี่ย ตัวต่อไปฮะให้มันตีกันอยู่ตรงนั้นแหละ อ่า สไปเดอร์แมนปะอ๋อ ไม่ใช่ไออ่า จระเข้มันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวอ่านกับอ่าไอ อ่านไม่ออกอ่ะ เออ อันนี้คือ อ๋อ ไอ้มนุษย์ทราย ไม่ต้องถามนะคำอยากมีคนโง่ทำไมภาพกูเป็นกูใส่มอดภาพสวย เออ อันนี้คือตัวอะไรเอ่ย อ๋อ มึงเห็นก็รู้ใช่ไหมแต่กูจำชื่อไม่ได้ อ่า ไอ้ไอ้ด็อกเตอร์เลยนะ ออกโตปุตเออ ออกโตตุดเออ ปุดหรือตุ๊ดไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกัน อ่า อันนี้คือสไปเดอร์แมนปะ ไม่รู้นะคืออะไร อันนี้คือกระจก อะไรอ่ะ เดี๋ยวดูดิ อะไรอ่ะ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ต้องเอานี้ใส่เข้าไปปะ เออ เอานี่หรือเอานี่หรือเอานี่ ใส่ไม่ได้ อันนี้คืออะไร ก็ตัวเดียวกันปะวะ โอเคฮะ อันล่างหมดไป เออ กูกูก็ต้องเก็บของยาวอีกเนี่ย น่าเบื่อจริงๆ เฮ้ย ดูดู โอเค ตัดแป๊บนึงแล้วกันเนาะ มารีวิว รีวิวต่อแบบเร็วยิ่งยวดตัวแหละ ต่อไปคือ คือโจร เออ โจร อันนี้คืออะไร จำไม่ได้เหมือนกันคือตัวอะไร อันนี้คือ แมงมุม เออ แมงมุม เฮีย กูเดินเหยียบมันทีกูโดนอะไรเนี่ย อันนี้คือ ด็อกเตอร์ออกโตปัสแบบอ่ะแกนเป็นสีน้ำเงิน อันนี้คือตำรวจที่แม่งจะจับโจรหนีแล้วกูก็เสกโจรมาอีก อันนี้คือ อ่า ไอ โจรสลัดตาเดียว นิกฟิวรี่อะไรเออสัตว์กูอยากพูดมุกก็เฉยกูได้เนี่ยเอาจริงโอเคไม่รู้แหละ อันนี้คือ ด็อกเตอร์สเตนอีเหี้ยทำไมร่างลอยจังวะ อันนี้แมรี่เจนมั้งอันนี้คือ วิเชียมึง มึงจะตีกันอะไรตอนนี้วะเฮ้ย เป็นไรเฮ้ย ตีใกล้ๆกูไม่ได้นี่ เดี๋ยวถ้าเก็บของกับแป๊บๆพวกมันก็ตีนยาวอีกเออ แม่เอ้ยกูจะเสกพวกมึงมาเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ยเว้ยเครื่องกูพังเหรอไอสัตว์แค่มอดนี่กูจำเครื่องกูพังไปแล้ว เฮ้ยแป๊บนึงแหละ ฮัลโหลถ่ายต่อยังอ่ะโอเคเริ่ม อันต่อมาคืออ่าเวนอม อู้ เฮ้ยเวนอมเขาทำสวยนะเว้ยนี่นี่พูดเป็นเล่น เฮ้ยอย่าสวยอยู่นะ อันนี้คือ อ่ากูจำชื่อไม่ได้อันนี้คือ จักรเย็บผ้า โอ้จักรเย็บผ้าไปทำอะไรตัวเดียววะ อ่าเดี๋ยวดิ ทำอะไรได้บ้าง เนี่ยเครื่องกูขยับไม่ได้กำตามสนองน้ำในคลองเต็มตลิ่ง อ๋อนี่นี่ตัดชุดได้เว้ยตัดชุดได้เว้ย คือต้องเอาหนังงัวมาใส่นี่จะแลกเป็นชุดพวกนี้ได้เนาะ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูเลือกไม่ได้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นโทรศัพท์กูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อย่าบอกน่าจะเสียแล้วอ๋อ อ๋อ โอเคดูต่อ เอ้ยเอ้ยเออ คือเราเอาหนังงัวมาแลกไอ้ชุดพวกนี้ได้ เออเขาจะเรียกหนังวัวกูไม่สนนะกูเรียกหนังงัวเอาดิ โอเคเนาะ มึงใจคาดหาอะไรชื่อขาด อ่าก็เออไปชุดเราจะยังไม่รีวิวใจเย็นโอเคนะ ตัวต่อมาคือ อ๋ออ๋ออ๋อเคยดูจำได้จำได้แต่จำชื่อไม่ได้แค่นั้นแหละ อ๋อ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 ไอ้มนุษย์ทรายที่มันเป็นตัวทรายใหญ่ๆอ่ะเออ อันนี้คือ มึงไม่ต้องเอามาก็ได้นะ นี่คืออะไรนี่คือไอ้ไม่รู้ นี่คือ อ่าไม่รู้ อ่า หมดยังวะ ยังเหลืออีกอันนึงเออจัดไม่รู้หรือว่าจะมีอะไรอันนึง เฮ้ยกูเหนื่อยใจว่ะ โอเคคืออันนี้ อ่า นี่ เออ แมงเปิดมังก็ตีเลยจัดไม่เกรงใจกูเลย อ่าที่มาดูต่อไปคืออันนี้ คือสเก็ตบอร์ด เงินแล้วก็เออไม่รู้ใช้ทำอะไรกันอะไรพวกเงินเนี่ยเออ อันนี้คือได้อันนี้คือเอาไว้ค้าเงินหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เข็มฉีดยาไปทำอะไรได้วะ ฉีดฉีดแล้วกูจะเป็นเดอะฮักอะ ก็มีเชี่ยอะไรวะ อ่านี่คือสเก็ตบอร์ดเวลาเราถือมันก็เป็นอย่างงี้เวลาเรากดค้างสักแป๊บนึง อ่าเราน่ะอีละเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้โอเคอยู่อันนี้กูว่าสวยเออ เฮ้อเครื่องกูค้างอีกแล้วโอ้ยัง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  ระหว่างนี้มึงก็บดกูรอกูไปแล้วกันนะเออ เมื่อรอสายกูตัดให้ นี่ได้ยังวะ อ่านี่เวลาแบบกดค้างไปแป๊บนึงก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็ มันก็เป็นสเก็ตบอร์ดอะมึงจะเอาอะไรมากอีกวะ อันต่อไปคืออะไรไอ้พวกนี้ใช้อะไรไม่ได้สักอย่างหรอกอย่าถามกู อันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวเราใช้สิ ไม่รู้แหละคืออะไร อันต่อไปที่พวกมึงเนี่ยเอ้ยอันที่อันที่คุณคุณหลายๆคนรอคอยนะครับนั่นก็คือ ชุดสไปเดอร์แมนนั่นเอง มันดูที่ชุดแรกกันเลยนะคือชุดนี้อ่า ใส่แป๊บนึง เราก็ใส่แป๊บนึง เดี๋ยวเราใส่ชุดไปเลยชุดไปเลย เออ เฮ้ยเหนื่อยใจตัวเองอยู่นะครับที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอเคมันคือชุดแล้วกันเนาะ เออชุดมันสวยอยู่นะเขาทำดีเขาทำดี โอ้ my god โอ้โหกระโดดสูงกันเราดิ โอ้โห เฮ้ย เท่นะว่าไปชุดเนี้ย ชุดนี้ผ่านนะ ชุดต่อไปนั่นก็คืออ่า อะไรอะ ก็เดี๋ยวถ้าพิมพ์ในนี้มันจะเจอไหม R P R เอาเลยนี่นี่นี่ นี่ก็คือชุดสไปเดอร์แมนเวอร์ชันขาดนั่นเอง ก็ เป็นสไปเดอร์แมนขอทานไปแล้วเฮ้ย นี่ มันน่าจะไม่มี skill อะไรหรอกเออแต่มี skill ที่มันเอาให้ก็คือเนี่ยเนี่ยเนี่ย ยามุมนี่แบบนี้คืออะไรวะขอมาดูกันสักแป๊บนึงอันนี้ด้วย อ่ายามุมนี่มันใช้ได้ มาแล้วก็จะเป็นก้อนใหญ่ อ่ะกูใช้ตรงนี้ก็ได้เออมันจะเป็นก้อนใหญ่อย่างงี้แบบเรามันจะเออ ไอ อันนี้คืออะไร เป็นอ่า ที่ยิงยิงยางกันแหละ อันนี้เป็น เอ็กซ์ พี เนาะ น่าจะแบบลองไปใช้กับนู่นนี่นั่นอ่ะเออกูเกลียดพูดไอ้สัส <sighs> ชุดต่อไปกันเลยนะครับ มีคำหยาบเยอะขออภัยเพราะช่องเรามีอะไรดีแล้ว V I G V I G R V I G นี่โอเค ชุด นี้ก็เป็นชุดอ่าโอ้ชั้นอะไรจำไม่ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวนะกูขอหัวมาไว้หมดก่อน จะแบบเวลารีวิวจะแบบทีเดียวไงเออ แบบรีวิวทีเดียวจะจบไปเลยอย่างเงี้ยเราแบบ เราไม่ต้องรีบหรอมั้ง คือผมพูดว่าเราไม่ต้องรีบหลายคลิปมากแล้วที่แบบคลิปมันก็จบเร็วมากเว้ยทั้งที่ของมันโคตรเยอะ นี่คือ เออดีเท่ดีเท่ดีเท่เออ เออเอาหัวไป เออเข้ากับชุดเราอยู่นะเนี่ยเนี่ยไปอย่างงี้ก็เข้าอยู่นิดนึงเข้าอยู่นิดนึงนิดนึงอ่ะนิดนึงไม่เข้ามากนะ โอเค ชุดต่อไปก็คือชุดอ่าสไปเดอร์แมนนี่ก็แหละ R H U M A นี่ นี่คือใส่ชุดนะครับเป็นชุด อ่าเริ่มแรกเลยมั้งที่ <laughs> ไปกูขำ ดูตาดิ ลูกตาเหมือนจะถลนลงมาแบบเออเออเออเท่เท่เท่นี่ก็แบบ รู้สึกเหมือนจะไม่มีสถานะอะไรมั้ง โอเคฮะ แค่ฉีดยาได้ จะทำอะไรได้อีกเลย ก็ไม่มีแล้วแหละ เอ๊ะนะเราใช้แล้วเป็น อ๋อ D A หรืออะไรไม่รู้แหละ โอเคก็ไม่ได้แย่ชุดเออสวยดี S U M S Y M โอเค S Y M นี่ ดูสิ ก็ เออชุดนี้สวยอยู่ <laughs> มันไม่เข้ากับหน้าเลยแต่ว่าถอดหน้าออก ก็ไม่เข้าอยู่ดีอ่ะเออไม่ควรใส่ด้วยซ้ำ ต่อไปฮะอันคือชุดอ่า C L A S I C L A S S กูจะกินตังซื้อไหมครับแท้จัดใครดู อ่าก็อากาศก็เยอะดีนะเออ นี่ใส่ละนี่นี่อ๋อนี่เป็นชุดสไปเดอร์แมนแบบอันที่สองป่ะ ที่แบบที่เขาทำอ่ะเออ อันต่อไปคือ อันนี้มันไม่มีชุดมั้งที่จะที่จำได้นะ อันนี้จะไม่มีชุด E D edit เออ edit เดี๋ยวนะ E อ๋อนี่ใช่ใช่ไม่มีเป็นไม่มีชุดนะครับเนี่ย edit ใส่ปุ๊บก็จะเราที่ <laughs> อ่า เดี๋ยวมันจะเรียกหุ่นอะไรออกมาปะ หุ่นไอตัวเนี้ยไอ อ่านี่นี่ edit เห็นใช่ไหมไอที่มัน อ่าใช่นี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 ่นะครับ edit โอเคแล้ว ชุดต่อไปกันเลย เร็วๆ <laughs> A M A Z A M A Z เออ เฮ้ยมีชุดศอกด้วยเว้ยเออ อ๋อ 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 โอ้ย โอเคอะ นี่คือชุดเนอะอ่า ไอจะหยิบอะไรมาเนี่ย โอเคละ อ่าเดี๋ยวดูสิ ก็ ก็เป็นชุดอะเออ อ่า อันต่อไปกันเลย อันนี้คือมันมีตัวนี้ละไปต่ออะไรบ้าง คือดูความแตกต่างไงคือมันไม่มีเลขสองนี่แหละความแตกต่าง เออ โอ้โหหล่อเทพกันตี้ เออเออใส่อันนี้เราคือโอเคเออสวยสวยสวยดีสวยดีสวย โอเค อันต่อไปกันเลย ไวปะวะ อันนี้เดดพูปะ H O M E H O E M อะไรเนี่ย H O E วะ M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  อ่านี่นี่อ๋อเป็นชุดสไปเดอร์แมนแบบเอ่อภาคอะไรนะที่ไปเพื่อฟองโฮมปะ ไม่น่าใช่ไม่ใช่ใช่เพื่อฟองโฮมอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ ก็ก็โอเคก็สวยดีไปอีกแบบนึงโอเค ก็ มีคนขอมาให้รีวิวกูก็จัดให้แล้วนะ เออ ก็ เออ เออใช่มีสองชุดที่ยังไม่ได้รีวิวใช่ใช่ใช่ยังเพิ่งเปลี่ยนยังเพิ่งเบื่อด้วยเออ นี่นี่นี่ อีกหลายชุดเลยแหละ ที่มันอ่าไม่มีให้เนาะที่มันแบบอ่าเรียกอะไร ไม่ได้อยู่ในไอ ไอตรงนั้นอะเออจากเรียกอะไรกัน ก็มีหลายชุดอยู่ ใช่ไหมนี่ประมาณนี้ยังไงหมดนี่ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใจดิ น่าจะหมดแล้วแหละ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวไปกันเดี๋ยวกันนะ พี่ยาโอเคอะ นี่คือ อ่าเห็นไหมไหม อ่าก็จะมีพลังให้เนาะ เห็นไหม ที่บอกมีพลังให้กันเนี่ยแหละ อ๋อ เออสวยอยู่เขาทำสวยอยู่ อ๋อได้ยิงแบบรัวๆป่ะ ใช่ใช่แหละเออ อันนี้มี skill หนึ่ง skill อะไรอะ อ๋อถอดหน้าได้ <laughs> เชี่ยกูอยากชอบเลย อันนี้ เอ้ยต่อไปกันนี่ ถอดอันนี้ก่อนเริ่ม ให้เดี๋ยวนะอันนี้มันเราใส่ไปแล้วเออใส่ละใส่ละ อันนี้น่าจะใส่แล้ววะไปรู้แหละ โอเคฮะ อ๋อ สวยนะ ก็สวยดีนะ เออ โอเคเดี๋ยวนะ เฮ้ย เออช่างมันเถอะ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันปะเออเหมือนกัน ถอดหน้ากากได้ ให้เดี๋ยว เฮ้เฮ้ เกมมันหลอนอะไรปะเนี่ย เดี๋ยวนะ เชี่ยเนี่ย เออ อะไรของมันวะเกม สงสัยเป็นบั๊กแหละเออ นี่ คราวนี้มันไม่มีอะไรมาให้หรอกเนี่ยเออจริงๆแหละ หรือว่ามีเอาจริงมันมีแหละนี่ใส่อีกรอบนึงเออมีนี่ เออ อย่างงี้ดิ นี่คืออ่าก็ กำมือกันหมดแหละเนี่ย เฮ้ย ชุดต่อไปฮะ ฮะ เก็บแล้วนี่ เฮ้ย เกมมึง หือ อะไรวะช่างมันเถอะ นี่ฮะนี่ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ ไม่มีอะไรมากเลยเออ มันก็คล้ายๆกันหมดอะจะเอาอะไรมากอะ เออ จริงปะ อ่าต่อไปคืนนี้ก็ เหมือนเดิม แล้วก็เนี่ย ต่างกันปะวะ เพิ่มนะใส่ก่อน อ่านี่นี่นี่ ก็ไม่ต่างกันนะ ก็ คลิปก็มีแค่นี้แหละ เออคลิปมันมีแค่นี้แหละ <laughs> จะเอาอะไรมาก <laughs> ก็ขอบคุณที่มารับชมและรับฟังผมด้วยนะฮะก็ แจกบวกสอนลงว่านี่ก็ไม่มีอะไรมากแล้วกับหมดภาพสวยๆที่ทำเครื่องกูพังเดี๋ยวดู ซี พี ยู แป๊บหนึ่ง <coughs> อุ้ยเหี้ย ซี พี ยู กูสักกูไอเลย แม่งเฮ้ยเต็มที่โอเคอะตอนนี้เครื่องเรียบร้อยแล้วกับบ๊ายบาย บาย